สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแกะเปลือกมะขามสำหรับนำไปดองหรือแช่อิ่มแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้มะขามมาแล้ว เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาตัดขั้วออกนะคะ ดึงเส้นใยทั้ง3ด้านออกค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะใช้มีดปอกผลไม้ปลายแหลมค่อยๆแกะเปลือกมะขามออกแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ฝักหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เวลาแกะประมาณ 3-4 นาทีค่ะ เราก็จะแกะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ถ้าเรามีมะขามไม่เยอะค่ะ เราก็จะใช้วิธีแกะแบบนี้ ถ้าเรามีมะขามเยอะๆประมาณ 5 โล 10 โล เพื่อนๆสามารถนำมะขามไปลวกในน้ำร้อนได้เลยนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นาน ค่ะหลังจากที่เราแกะเสร็จแต่ละฝักนะคะ เราก็จะนำมะขามไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ น้ำเราก็จะผสมเกลือประมาณ 1-2 ช้อนชา แช่ไว้เพื่อให้มะขามของเราสีสวยไม่ดำไม่คล้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการแกะเปลือกมะขามแบบง่ายๆค่ะ แกะเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปดองหรือนำไปแช่อิ่มได้เลยนะคะ เราก็จะได้มะขามฝักสวยๆแบบนี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ